สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับผมแล้วก็ เอฟ ซี ของผมนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมกับ บอยเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะครับผมมีเจ้านะครับ Nissan March นะครับ หนึ่งจุดสอง อี มานำเสนอนะครับผมราคาเบาๆนะครับผมรายละเอียดตัวถังตัวรถคันนี้เป็นแบบไหนมีอะไรเพิ่มเติมบ้าง เดี๋ยวผมพาไปรับชมกันครับ ไปครับ มาเริ่มกันที่บริเวณด้านหน้าของเจ้าคันนี้นะครับผม Nissan March นะครับไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบโคม multi-reflector นะครับโคมไฟใสๆนะครับผมไฟเลี้ยวอยู่ในโคมนะครับไฟเลี้ยวอยู่ในนี้นะครับ built-in มาเลยแล้วก็ไฟหรี่จะอยู่ในนั้นนะครับโคมใสไม่มีรอยแตกร้าวนะครับโคมแท้โรงงานนะครับกระจังหน้าอ่านะครับกระจังหน้าอยู่ตรงนี้นะครับเป็นสีดำแล้วก็มีโครเมียมทำเป็นตัว V นะครับผม ถัดมาโคมไฟฝั่งซ้ายนะครับโคมก็สมบูรณ์นะครับพลาสติกไม่แตกนะครับไม่ขุ่นไม่หมองไม่มีรอยร้าวเลยนะครับผม ด้านล่างนะครับมีไฟ Daytime Running มาให้แล้วนะครับคันนี้ แล้วก็ล้อนะครับอันนี้เป็นล้อขอบสิบห้า ขอบสิบห้านะครับยางเป็นหนึ่ง แปด ห้า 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 สิบห้า ล้อลายห้าก้านนะครับแต่งมาให้พร้อมนะครับถัดขึ้นมาบริเวณด้านบนนะครับ ด้านบนตรงนี้มีกันสาดมาให้แล้วนะครับตรงรุ่นนะครับ Used for March นะครับ มือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ทางด้านหลังนะครับผมเรามาดูทางด้านหลังกัน ด้านหลังมีสปอยเลอร์มาให้แล้วนะครับเป็นสปอยเลอร์ตรงรุ่นนะครับแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับอยู่ตรงนี้ ไฟท้ายนะครับไฟท้ายไฟเบรกไฟหรี่จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับอันนี้จะเป็นไฟหรี่ไฟเบรก นะครับก็เป็น แอล อี ดี แล้วคันนี้พิเศษก็คือมีกล้องมองหลังแล้วมีกล้องมองถอยหลังนะครับ ป้ายทะเบียนก็เป็นป้ายหมวดใหม่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่บริเวณภายในห้องโดยสารกันครับ มาครับเรามาดู บริเวณด้านในฝั่งผู้ขับขี่นะครับผม เมื่อเปิดประตูมานะครับผม อ่าภายในคันนี้เป็นสีดำนะครับผมแผงประตู ยังสมบูรณ์ไม่มีชิ้นส่วนแตกหักนะครับ แล้วก็สวิตช์ control กระจกต่างๆเซ็นทรัลล็อกอยู่ตรงนี้นะครับด้านล่างสามารถวางขวดน้ำเก็บของได้เล็กน้อยอยู่ตรงนี้นะครับ ถัดมาด้านในนะครับเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะครับแล้วก็คันนี้เป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับแล้วก็คันนี้เป็นเบาะปรับมือข้อดีเบาะผ้าก็มีเหมือนกันนะครับจริงๆข้อดีเบาะผ้าเนี่ย เออเขาไม่เก็บความร้อนเวลาเราจอดตากแดดมันจะไม่เก็บความร้อนแต่ข้อเสียอาจจะมีฝุ่นหรืออาจจะต้องระวังเรื่องของน้ำนะครับ แต่กลับกันถ้าคุณผู้ชมใช้เบาะหนังก็ต้องดูแลเหมือนกันนะครับก็ต้องระวังเรื่องน้ำเหมือนกัน แต่ข้อเสียของของของเบาะหนังเนี่ยก็คืออาจจะเก็บความร้อนนะครับผม แต่ว่าข้อดีคือไม่มีฝุ่นนะครับฝุ่นจะน้อย นะครับวิทยุนี้ก็คือเล่น เอ็ม พี สาม ได้นะครับผม แอร์เป็นแอร์มือหมุนนะครับเกียร์คอนโซลกลางอยู่ตรงนี้แล้วก็สามารถวางแก้วน้ำตรงนี้ได้อีกแล้วก็เก็บของเล็กๆน้อยๆตรงนี้ได้นะครับ มีช่อง power outlet อยู่ตรงนี้นะครับที่จุดบุหรี่ ตรงกลางนะครับก็อาจจะเก็บของได้เล็กน้อยนะครับก็นำบงนำบัตรปากกาอะไรพวกนี้ครับหรือโทรศัพท์มือถือ สามารถวางแก้วน้ำขวดน้ำได้ตรงบริเวณคอนโซลกลางด้านด้านหลังสุดตรงนี้นะครับผม คันนี้นะครับมี Airbag นะครับ Airbag จะอยู่ตรงบริเวณฝั่งผู้โดยสารตรงนี้หนึ่งใบแล้วก็ที่พวงมาลัยตรงนี้อีกหนึ่งใบนะครับ มาต่อกันที่บริเวณฝั่งผู้โดยสารกันครับ ฝั่งผู้โดยสารเปิดมาเรามาดูเก๊กันครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีชิ้นส่วนแตกหักหรือชำรุดนะครับ ด้านล่าง เหมือนกันนะครับค่อนข้างลึกนะอันนี้เก็บของได้ค่อนข้างลึกอยู่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณฝั่ง ผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างครับ อ่า ก็เบาะนะครับสมบูรณ์ไม่มีฉีกขาดนะครับ พร้อมใช้งานเลยคันนี้แล้วก็คันนี้มีพรมกระดุมมาให้แล้วด้วยนะครับ พรมกระดุมอยู่ตรงนั้น เบาะหลังสามารถพับได้นะครับพับแบบ สี่สิบ หกสิบ นะครับ สี่สิบ หกสิบ คืออะไรก็คือเดี๋ยวผมเปิดหลังให้ดู อ่าพอจะเห็นกันอยู่ใช่ไหมครับ ก็คือฝั่งเนี้ยจะเป็นหกสิบอันนี้จะเป็นสี่สิบแต่ถ้า ห้าสิบ ห้าสิบ คือจะตรงกลางครึ่งๆเลยนะครับอันนี้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับเดี๋ยวผมจะพับฝั่ง นี้ให้ดูอีกทีหนึ่ง อ่านะครับสามารถวางของได้นะครับอันนี้สามารถเอาออกได้นะ ถ้าสมมติว่า เราต้องการขนของที่ต้องใช้พื้นที่เยอะๆเนี่ย แผ่นปิดก็คือเอาออกมาก่อนได้นะครับหรือถ้าเราไม่ได้ขนของอันนี้ก็จะเป็นแผ่นปิดแผ่นปิดด้านบนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ โดยรวมนะครับเนี่ย น็อตท้ายน็อตฝาท้ายก็ไม่ได้ผ่านการแกะนะครับไม่มีรอยถลอกเลยนะครับตัวถังเดิมๆนะครับ โคมไฟหน้าไอ้โคมไฟท้ายนะครับขออภัยโคมไฟท้ายก็โคมแท้เดิมจากโรงงานนะครับ ตาโลโก้อยู่ครบนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกัน ยางอะไหล่มีครบนะครับ อ่าตัวถังสมบูรณ์ไม่มีการตัดต่อแน่นอนนะครับ ผมให้ดูตามรอยเม็ดอาร์คเนี่ยรูกลมๆเนี่ยกลมหมดเลยนะครับ ไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่บริเวณห้องเครื่องกันครับ บริเวณห้องเครื่องของคันนี้นะครับผมก็ เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยครับคือสมบูรณ์นะครับตัวถังเครื่องทุกอย่างก็คือ เดิมๆจากโรงงานทั้งหมดเลยไม่มีการดัดแปลง นะครับ อันนี้เบ้าโช้ค ก็สมบูรณ์นะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยผ่านการแกะนะครับฝากระโปรงเดิมแท้มีตามอกด้วยทุกอย่างอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับไม่เคยแกะ น็อตฝั่งนี้ก็ไม่เคยขันนะครับผม มาดูตามตะเข็บตัวถังกันครับ ตามตะเข็บตัวถังก็ตามโรงงานเลยซีลกาวยางนะครับยังนิ่มๆก็คือจิกได้ไม่ได้เป็นสีโป๊มาทำนะครับแล้วก็ขาไฟหน้านะครับสมบูรณ์ไม่มีแตกหัก โคมไม่ช้ำเนี่ยโคมเดิมๆไม่ช้ำคานหน้า ก็สมบูรณ์นะครับไม่เคยผ่านการชนนะครับอันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดอาจจะเก็บไม่หมดเดี๋ยวถ้าไงถ้ามีคุณลูกค้าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ช่างคลีนซิ่งตรงนี้ให้ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ อันนี้ไฟหน้าก็สมบูรณ์ขาไม่หัก ไม่ได้ยำโคมมาไม่มีอะไรที่ชำรุดนะครับทุกอย่างสมบูรณ์ นะครับ นะประมาณนี้นะครับ ก็หากใครสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับสอบถามเข้ามาได้ผมบอยยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการรีวิวนะครับเจ้าตัว Nissan March หนึ่งจุดสอง อี นะครับคันนี้นะครับเป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับราคานะครับราคาคันนี้เพียง สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อน หกพัน กว่าบาทเองนะครับ เบาๆสบายกระเป๋านะครับผมเหมาะสำหรับน้องๆนะครับที่จะขับไปเรียนนะครับหรือเป็นแบบกำลังหัดขับรถแนะนำไซซิ่งเล็กๆประมาณนี้ก่อนนะครับเป็น Eco Car แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมก็นะครับผมคันนี้อย่างที่แจ้งไปราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเลขไมล์คันนี้เพียงนะครับหมื่นกว่าโลเองหมื่นหมื่นกับอีกแค่หลักร้อยนะครับ นะครับถ้าไงสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์นะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม เจ็ด สอง สาม สาม สามนะครับผมผมบอยเพชรยนต์ยินดีต้อนรับนะครับผมหรือท่านอื่นนะครับ อยากดูรุ่นอื่น Honda Mitsu เรามีให้หมดนะครับหรือจะ Suzuki เราก็มีนะครับผม ก็สุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับผมที่รับชมผมตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับผมใครติดตามแล้วขอบคุณมากเลยครับแล้วก็แชร์ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าผมผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ